สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC แฟนคลับที่รับชมทางช่อง Mungkorn Esarn เป็นจังไดพ่อใหญ่มื้อนี้เนาะช่วงนี้บ่แม่นมื้อนี้ดอกพี่น้องช่วงนี้สิบ่ค่อยได้มีการอัดคลิปมาเว้ากับพี่กับน้องเท่าใดพ่อใหญ่เพราะว่านี่ล่ะกำลังเตรียมงานเนาะพี่น้องเนาะเตรียมมาเดือนกว่าแล้วพ่อใหญ่ โอ้ยข่อยละภาวนาอยากให้ฮอดวันที่18เร็วๆเป็นหยังติ
เป็นหยัง
ข่อยเมื่อย
เมื่อยเป็นตัวจังไดพี่น้อง
เมื่อยเป็นตรงใดเป็นโตคือข่อยนี่เราพ่อใหญ่
หัวแดงๆกับเมื่อยคือกัน
หัวแดงๆก็เมื่อยคือกันว่า
มื้อนี้พี่น้องมาเว้าเรื่อง
เอา ค่ะ
คนศรีสะเกษมาเว้าพื้นคนศรีสะเกษจังน้อยพี่น้อง
เอาเว้าพื้นคนศรีสะเกษแนวใดพ่อใหญ่
เอากัน
มันบ่ดีอย่าไปหาเว้าพื้นกันมันบ่ดี
เอาจักละเนาะณโอกาสต่อไปนี้ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน มาพบและสัมผัสกับศิลปิน ที่ ว่ากันว่าตอนนี้เธอคือเบอร์หนึ่งของวงการหมอลำว่าจังสั่นซะพี่น้องซึ่งกับว่ามันผู้ใดอื่นไกลกับเป็นลูกหลาน บ่ว่าสิเป็น ชาวศรีสะเกษและก็ ชาวจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้สิเอาคำขวัญของจังหวัดศรีสะเกษ มาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องแดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จเขตดงรำดวนหลากล้วนวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคีพี่น้องนั่นก็คือศิลปิน บ่เป็นผู้ใดอื่นไกลอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงพี่น้อง
แม่นค่ะที่จริงแล้วสำหรับคลิปนี้ตั้งใจว่าสิอัดตั้งแต่8 โมงเช้าพี่พ่อใหญ่แต่ว่าตอนนี้เกือบ4 ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะด้วยหลายๆอย่างนั่นล่ะพี่น้องอยากมาอัดคลิปค่ะเด้อพ่อใหญ่แต่ว่ามันบ่มีเวลาก็คือเตรียมงานเมิดมือพี่น้องนั่นล่ะเมิดมือเท่าค่ำแต่เช้าจนว่าฮอดค่ำ แล้วเป็นจังใดเรียกว่าสยบดราม่าพ่อใหญ่ก่อนหน้านี้มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายเว้ากันไปหลายสำหรับคนที่เข้ามาป่วนเนาะเป็นหยังน้องอุ๋งอิ๋งจังบ่ทำบุญหาพ่อบ่มีเงินบ่แม่หน่อยเป็นคนเก็บเงินบ่เอาเงินให้ลูกบ่จังซี่แหมหลากหลายดราม่าที่เขามาแต่ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปเมื่อคืนนี่เนาะพ่อใหญ่เนาะถือว่าสยบดราม่า เมื่อคืนนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกบ้านหลังหนึ่งของน้องเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แมน
แล้วก็มีญาติทางพ่อแท้ๆของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเป็นคุณป้าทีมญาติของเพิ่นน่ะล่ะเดินทางไปให้กำลังใจลูกหลาน หลายๆคนเห็นแล้วก็โอ้ คือว่าคือหูจะคว่ำจังสี่แม่พี่น้องเป็นประทับใจเป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังว่าซั่นเถาะมีโอกาส
ประทับใจ แล้วก็สยบดราม่า
แมนค่ะ
ที่ หลายๆคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาแต่พี่น้องทางแม่
ค่ะ
บ่เอาพี่น้องทางพอจังสี่พี่น้องซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ถือว่า เป็นหลักฐานสบาย ยืนยันแล้วว่าน้องกะบ่เคยลืมผู้มีพระคุณจักคนดอก
ค่ะ
ก็คือเมื่อคืนนี้ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
ค่ะ
แล้วทางป้าๆ นี่ละพี่น้องทางพ่อแท้ๆ ของน้องก็ได้มาให้กำลังใจหลาน แล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็มีโอกาสได้ สิว่าจั่งใดล่ะ ตอบบุญแทนคุณซะไป ครับ มีการมอบเงินจำนวนหนึ่งพี่น้อง ซึ่งว่ากันว่าเงินจำนวนนี้ หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง แล้วก็บ่แม่นเงินจำนวนน้อยๆ พี่น้อง
ค่ะ
เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ฮู้แต่ว่าเป็นปึก เป็นปึกเลย นี่ล่ะ ก็ถือว่าสยบคำเว้าของคนที่ว่าน้องบ่เอาพี่น้องฟังพ่อ
ค่ะ
แต่ว่าก็น้องก็บอกไว้เสมอนั่นแหละว่า ถึงแม้ว่าบ่ได้เอาให้ต่อหน้า บ่ว่าสิเป็นสื่อหรือว่าคนทำคลิป แต่ว่าน้องก็มีการโอนให้ไปเรื่อยๆ อยู่
ค่ะ
โอนให้พี่น้อง โอนให้ไอ้ย่า
ค่ะ
โอนให้แม่ป้าจังซี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่ฮู้จักความแฮง
ผู้ที่เพิ่นเคยเลี้ยงดูน้องมาตั้งแต่สมัยน้องน้อยๆ เนาะ พ่อใหญ่เนาะ ซึ่งเพิ่นก็มีการ ทางคุณป้าหรือว่าพี่สาวของพ่อนี่เพิ่นก็มีการเว้า ส่วนเรื่องการทำบุญหาพ่อ เดี๋ยวเฮาจั่งเว้ากันอีกเทื่อนึง
แม่น
ซึ่งก่อนหน้านี้เห็นคอมเมนต์พ่อใหญ่เขามาคอมเมนต์ที่ช่อง Mungkorn Esarn นี่ล่ะพี่น้อง เกี่ยวกับประเด็นตอนนั้นมันเป็นประเด็นดราม่าหนักอยู่ ที่ว่าเป็นหยังคือบ่ทำบุญหาพ่อจักเทื่อจังซี้แหม แล้วมีญาตินี่ล่ะ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าเพิ่นเป็นญาติทางพ่อ พ่อใหญ่ เพิ่นเป็นญาติทางพ่อของน้องอุ๋งอิ๋ง ขนาดข่อยเป็นญาติทางพ่อข่อยยังบ่เดือดร้อนเลยจังซี้แหม
แม่น
สำหรับเพิ่นฝากถึงคนที่ป่วนเข้ามาป่วนเข้ามาแซะน้องเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ ก็ถือว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สู้อีหลีพ่อใหญ่ เมื่อคืนเสร็จจากงานที่จังหวัดอุบลแล้วเนาะ เพิ่นก็มีการนั่งเครื่องไปกับพ่อโจของเพิ่นนี่ล่ะ กับพี่หมอนอิง เดินทางลงกรุงเทพฯ ต่อ แล้วก็มื้อแลงนี่มาแสดงอยู่ไสพ่อใหญ่ เพชรบูรณ์ เรียกว่าทำงานแทบสิบ่มีเวลาได้พักผ่อน ค่ะ
แล้วก็สิพุ้นละ บัดทีนี้ก็สิขึ้นทางภาคกลางซะตัวบัดทีนี้ จังสิอวยกลับขึ้นมาทางอีสานอีกบ่ เพราะว่า
ค่ะ
ช่วงบ่ว่าสิเป็นงานแถวใดล่ะ ภาคกลางบ่ ไอ้ช่วงวันที่ 10 กว่านี่ก็สิอยู่อีสานอีกเด้ บัดทีนี้ยาวๆ ไปเลย บ่ว่าสิเป็น
12 ที่บ้านน้องเองเนาะ ศรีสะเกษเนาะ
แล้วก็มา 18 อยู่ร้อยเอ็ด
ค่ะ
20 ก็อยู่ร้อยเอ็ดอีก ไอ้ที่เห็นข่าวๆ เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะ บัดทีนี้ นี่แหละคือคนที่มาเติมเต็มวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่คือเพชร พี่น้อง เพชรทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นหัวใจเพชร
ค่ะ
ร่างกายน้องครับ ถือว่าเพชรอยู่เด้ แกร่งอยู่ แต่ว่าคนเฮาเนาะ ก็บ่อยากให้หักโหมดอก แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าน้ำขึ้นก็ต้องรีบตักพี่น้อง เพื่อให้ครอบครัวและก็คนรอบข้างได้สุขสบาย
ค่ะ
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ไปเห็นคลิปของพี่บ่าวโทน พี่บ่าวโทนคนเลี้ยงแบ้ คนที่
ค่ะ
บ่ว่าแต่เลี้ยงแบ้ล่ะ เลี้ยงหลายๆ ชีวิต
ค่ะ
ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิเป็นงัวควาย เลี้ยงซอยปูซอยหญ้า เลี้ยง
ค่ะ
กบ เลี้ยงปลา เลี้ยง โอ้ย สัมมาปี บักโดบักเด้ อยู่หั่นเบิด ดุกดุกดุกดิกหมู่นี่
ค่ะ
โอ้ เรียกบักบ่ได้ดิ ท่านโด ท่านโด
ท่านโด
ท่านโด ท่านดุกดิกหมู่นี่ นั่นล่ะ สัตว์ทุกตัวที่บ้านของอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
ว่ากันว่ามีชื่อแล้วกะเป็นซุปตาร์ไปหมดแล้ว
ค่ะ
เห็นพี่โทนมีโอกาสลงคลิปว่ามื้อนี้มีโอกาสไปซื้อทอง ถึงไม่ใช่เส้นแรก
ค่ะ
แต่ก็เป็นเส้นแรกที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง แบบสุจริต ก่อนหน้านี้เพิ่นซื้อแล้วล่ะเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นได้มาจาก นั่นล่ะ มันก็เลยไปเร็ว นี่ล่ะ บัดที่นี่เพิ่นก็บอกว่าได้มาจากน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั่นกะ นี่แหละพี่น้อง ทำคลิป ถ่ายคลิปนั่นคลิปนี่อัปเดตบ้านแน่
ค่ะ
อัปเดตสัตว์ลงสัตว์เลี้ยง แม่นบ่ล่ะ บริเวณบ้านของน้องเป็นจั่งใดจั่งซี้
ค่ะ
ก็รายได้จากยูทูบนี่ล่ะ ก็มาซื้อทอง ปีหน้าเพิ่นว่าสิเอาเส้นใหญ่กว่านี้
ปีหน้าสิใหญ่กว่านี้ อ่ะ ก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ ก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นอกจากสิพัฒนาเจ้าของเพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัว เพื่อองค์กรแล้ว หลายๆ ชีวิตเนาะพ่อใหญ่เนาะ ก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะว่าน้องนี่ล่ะ บ่ทางตรงกับทางอ้อมล่ะพ่อใหญ่ แม่น แม่นบ่ล่ะ
อย่างน้อยๆ ก็ยูทูบเบอร์
ค่ะ
บ่น้อยร้อยชีวิตละไป
ค่ะ
แล้วน้อง สิว่าจั่งใดล่ะ ซอยเหลือทุกคน
ค่ะ
ยูทูบเบอร์อย่าว่าน้องบ่ได้ซอยเด้อพี่น้อง
ค่ะ
หลายๆ ครั้งน้องเหน็ดเหนื่อยก็จริง แต่ว่าก็พยายามเฮ็ดคอนเทนต์ซอยช่องนั่นช่องนี้ โดยเฉพาะช่องหลักๆ ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงจังซี่แหม
ค่ะ
มีการหยอกกัน เอิ้นกันอีหยังเว้านัวหัวม่วนจังซี่ก็ถือว่าน้องเป็นการ สิว่าจั่งใดล่ะ
เพื่อให้คนในองค์กรมีรายได้เพิ่มขึ้นพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็สุดยอดอีหลีล่ะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ก็ขอให้น้องเจริญเจริญต่อไปนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ความดีของน้องเว้าอีก 3 มื้อก็บ่จบ ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่น่ารัก มีความคิดความอ่านเกินวัย
ค่ะ
และก็บ่ใคร่ออกมาตอบโต้ผู้ใด ผู้ใดสิว่าหยังให้น้อง ส่วนใหญ่แล้วก็บ่เคยออกมาตอบโต้ดอก สิมีแน่ก็ตัดพ้อ เป็นหยังเพิ่นคือว่าให้ลา จังซี่นะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับคนที่บ่ทันได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของน้องอุ๋งอิ๋ง อยากให้เขามาสัมผัสเบิ่งว่าน้อง น่ารัก น่ารักอีหลี แล้วก็เป็นหยังคนทั้งประเทศ คือจั่งฮักเนาะ รวมไปถึงต่างประเทศพร้อม เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สวัสดีทักทายพี่น้องทางฝั่ง สปป. เด้อพี่น้องเด้อ ที่ติดตามทางช่อง Mungkorn Esarn มาแต่ใดเท่าใดหลากหลายท่าน นั่นล่ะ
เดี๋ยวจั่งบอกคลิปใหม่
แม่น
สำหรับ FC แฟนคลับที่โอนมาร่วมทำบุญพี่น้อง ตอนแรกเขาบอกว่าสิปิดวันที่ 16 แล้ววันที่ 18 มีการทอดผ้าป่าเนาะ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจักหน่อยก็คือวันที่ 19 ทางครูรงบุรพาเพิ่นบอกว่าถึงจะมีการทอดผ้าป่า เปลี่ยนเป็นวันที่ 19 เนาะพี่น้องเนาะ
จั่งสิได้นำไปถวายพี่น้อง
แม่น
ได้เท่าใดก็ดีเบิด
ค่ะ
นั่นล่ะพี่น้อง ทำบุญเอาที่สบายใจ
ค่ะ
บ่แม่นว่าไปหยิบไปยืมมาทำบุญจั่งซี้ก็บ่ถูกต้อง เอาที่เรามี มีเท่าใดก็อยากทำก็ทำ
โอนเข้ามาพ่อใหญ่ 9 บาท 19 บาทจั่งซี้แหม ก็ขออนุโมทนานั่นล่ะ คือว่าเฮามีใจที่สิทำบุญแล้ว จักบาทก็ดีหมดพี่น้อง
แม่น
จั่งซั้น
ซึ่งทางเฮาก็บ่ได้บังคับแต่จั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้นั่นล่ะบุญเพราะว่าก็บ่ได้เข้าบัญชีพ่อใหญ่ผานดอก
ค่ะ เข้าอยู่ แต่ว่าก็เอาไปทำบุญ
ถวายเบิด
ถวาย
ค้างแม้แต่บาทเดียวข่อยก็บ่ให้ค้าง ข่อยย้านข่อยค้านไปใส่หนี้ <laughs> ชาติหน้าอีก เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง
ค่ะ
ก็สิพยายามออกมาเฮ็ดคลิปเว้าจากับพี่น้อง ขณะอัดอยู่ตอนนี้พี่น้อง เวลาเกือบจะ 4 ทุ่มแล้ว
ค่ะ
ซึ่งหลายๆ คนนอน ลูกสาวข่อยยังบ่นอน ข่อยสินอนจั่งใด สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่อง Mungkorn Esarn พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ